การปล่อยวางผู้รู้นะครับ การปล่อยวางผู้รู้เนี่ย ไม่ใช่การพยายามเข้าไปดับเข้าไปทำลายนะครับ การปล่อยวางผู้รู้นี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อว่านะครับ เห็นความเป็นจริงของสภาพธรรมทั้งหลายแล้วนะครับตกภายใต้กฎของความเป็นไตรลักษณ์นะครับ ผู้รู้เองนะครับก็คือสิ่งที่ถูกรับรู้นะครับ เมื่อผู้รู้กลับกลายเป็นสิ่งที่ถูกรับรู้สภาพผู้รู้นั้นก็คือเป็นภาวะที่ตกอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์นะครับเป็นอย่างนั้นนี่คือการเห็นเห็นความเป็นไตรลักษณ์คือจะเห็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อการปฏิบัติของเราดำเนินมาถึง ความละเอียดแล้วนะครับ เราเห็นสภาพทั้งหลายนะครับแปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ไม่คงที่นะครับนั่นคือการดำเนินมาถูกทางแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อสิ่งต่างๆเกิดขึ้นนะครับก็อย่าได้ไปปักใจเชื่อนะครับอย่าได้ไปปักใจเชื่อสิ่งใด นะครับสิ่งใดก็แล้วแต่นะครับที่เกิดขึ้นมานะครับล้วนแล้วแต่เป็นเพียงสิ่งที่ถูกรับรู้นะครับ เกิดขึ้นมาเพราะมีเหตุปัจจัยนะครับ ดับสลายไปเพราะเหตุปัจจัยนั้นหมดสิ้นลักษณะนี้นะครับจะเกิดขึ้น มาตามเหตุตามปัจจัยนะครับแล้วก็แปรเปลี่ยนไปนะครับ ไปเป็นธรรมดานะครับเพราะฉะนั้น เราจึงเน้นของเน้นการปลดปล่อยนะครับให้ปลดปล่อยให้สภาวะทั้งหลายให้ไหลเลื่อนไปเลยนะครับ เป็นอย่างอิสระของเขาเลยนะครับตามเหตุตามปัจจัยของเขา นะครับโดยเพิกถอนหลักการนะครับเพิกถอนอุดมการณ์เป้าหมายนะครับ ไม่เอาสิ่งต่างๆนะครับเข้ามาสร้างภาระเข้ามาสร้างเงื่อนไขครอบงำตัวเองนะครับเราเพิกถอนออกหมด นะครับไม่มีเป้าหมายอุดมการณ์นะครับ ไม่มีรูปแบบทิศทางที่จะไปถึงเป้าหมายนะครับให้เราเอาออก นะครับเพื่อไม่เป็นเงื่อนไขนะครับ เพราะฉะนั้น ความละเอียดนะครับ ของการที่ ธรรมชาติเขา จะยอมจำนนนะครับแล้วก็จะได้เพิกถอนกัน เพิกถอนในที่นี้หมายถึงว่านะครับเพิกถอนความเห็นผิดนั่นแหละครับเพิกถอนความหลงผิดนั่นแหละที่เขาไปสำคัญมั่นหมายนะครับมันไม่มีตัวตนนะทุกอย่างเป็นเพียง สมมติพูดภาษาเฉยๆเนาะภาษาสมมติพูดเฉยๆ นะครับแต่ในความเป็นจริงมันไม่มีอะไรหรอกนะครับเป็นแค่อาการนะครับ อย่างอวิชชาอย่างนี้มันก็ไม่มีอะไรหรอกเป็นแค่แค่ อาการเฉยๆนะครับ อาการหลงนะครับหลงไม่รู้ตามความเป็นจริงนั่นแหละท่านเองนะนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรพิสดารหรอกเพียงแค่ว่าอ่ามันละเอียดเฉยๆนะครับมันเป็นความละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นผมจะมาอ่า เนี่ยอุบายวิธีนะครับ แต่อุบายวิธีนี้ก็อย่าได้ยึดติดนะครับอย่าได้ยึดติด อุบายวิธีนี้นะครับในการที่เขาจะ ละความเห็นผิดกันได้นะครับเพิกถอนความเห็นผิดได้ ก็ต่อเมื่อนะครับ เห็นผู้รู้นะครับ คือสิ่งที่ถูกเห็นนะครับ ผู้รู้คือสิ่งถูกเห็นนะครับ เมื่อเห็นผู้รู้คือสิ่งถูกเห็นแล้วนะครับ ผู้เห็นน่ะ ก็จะกลับกลายเป็นสิ่งที่ถูกสังเกต เมื่อเห็นวงจรของการ ดำเนินอย่างนี้นะครับ ความเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งคงที่นั้น จะถูกทำลายไปนะครับมันจะมันจะกระจายออก นะครับเพราะฉะนั้น เอ่อเมื่อเมื่อเกิดการรับรู้นะครับ ให้ดูเลยว่า ใครเป็นผู้เห็นผู้รู้ครับ เมื่อเกิดการเห็น ใครเป็นผู้สังเกต คำว่าใครเป็นผู้สังเกตไม่ได้หมายถึงว่ามันมีตัวตนตัวใดตัวหนึ่งที่เป็น ตัวจริงหรอกนะครับไม่ต้องพูดถึงว่ามันมีของจริงหรือของปลอมเนาะมันจะเป็นเงื่อนไขมันจะเป็นการแสวงหาภายในนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเห็นนะครับผู้เห็นคือสิ่งที่ถูกสังเกต แล้วก็จะพบว่า ทั้งผู้รู้ผู้เห็นผู้สังเกตเนี่ยก็คือสิ่งเดียวกันครับ คือสิ่งเดียวกันอย่างไรคือสิ่งเดียวกันก็คือ ผู้รู้ที่เกิดขึ้นมารับรู้นั้นดับไปนะครับ เกิดผู้รู้ผู้เห็นตัวใหม่มารับรู้ตัวเก่าที่ดับไปนะครับ เมื่อผู้เห็น ดับไปนะครับเกิดผู้สังเกต ขึ้นมามาเห็นผู้เห็นที่ดับไป นะครับผู้รู้ผู้เห็นผู้สังเกตเนี่ยเป็นเพียงการที่เรานิยามศัพท์ภาษา เรียกเฉยๆนะครับแต่ที่จริงก็คือตัวรู้ตัวเดียวนั่นแหละครับ ที่มันเกิดดับเกิดดับเกิดดับ นะครับ มันรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเห็นอย่างนี้นะครับมันเป็นวงจรที่หมุนวนกันอยู่อย่างนี้นะครับโดยปราศจากความเป็นเราเป็นของเรานะครับ ต้องเข้าใจไว้ก่อนเลยว่า ความเป็นเราเนี่ยมันว่างมันมาแต่เดิมแล้วเนาะมันว่างมาแต่เดิมแล้วไม่มีเราที่เป็นผู้รู้อยู่ไม่มีเราที่เป็นผู้หลงนะครับไม่มีเราที่จะเป็นผู้ไปสู่สิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่มีนะ นะครับทุกอย่างเป็นเพียงการสมมุติเรียกเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นวงจรอย่างนี้นะครับที่กำลังทำงานนะครับตามเหตุตามปัจจัยของเขา ให้เราดูดูดูเข้าไปว่า ผู้รู้ผู้เห็นผู้สังเกตเนี่ย เกิดมาจากไหนครับ ถ้าไม่มีความคิด คิดว่านี่คือผู้รู้ผู้รู้จะมีได้ไหม ถ้าไม่มีความคิดคิดว่านี่คือผู้เห็นผู้เห็นจะมีได้ไหม ถ้าไม่มีความคิดคิดขึ้นมาว่านี่คือผู้สังเกตผู้สังเกตจะมีขึ้นมาได้ไหม เนี่ยเราก็จะเข้าไปถึงความละเอียดแล้ว เข้าไปเห็นวงจรที่เป็นมายาแล้วว่าอ๋อแท้จริงแล้วทุกอย่างมันเป็นกระบวนการของความคิดทั้งหมดเลย นะครับ มันเป็นเพียงวงจรของความคิดที่สร้าง สิ่งต่างๆขึ้นมาเองนะครับ แล้วเกิดการหลง สิ่งนั้นสำคัญมั่นหมายสิ่งนั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องของ มายาทั้งหมดนะครับ เป็นเรื่องของความคิด กำลังที่จะเพิกถอนความคิดกันเองกำลังที่จะละความเห็นผิด กันเองนะครับมันไม่มีอะไรครับ ความจริงมันว่างเปล่าอยู่แล้ว มันว่างมาตั้งแต่แรกแต่เดิมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เมื่อธรรมชาติเขาตระหนักรู้เห็นโครงสร้างอย่างนี้การทำงานอย่างนี้นะครับ อาการที่เขาจะหลง นะครับอาการที่เขาจะเข้าไปสำคัญมั่นหมายนั้นนะ มันจะค่อยๆจางคายไปนะครับ เมื่อเห็นอยู่ซ้ำๆเห็นอยู่ซ้ำๆหมุนวนอยู่อย่างนี้นะครับ เขาจะจางคายออกไปเรื่อยๆนะครับ ความทุกข์ก็จะน้อยลงเพราะเขาไม่เข้าไปยึดไปถือ นะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น สำคัญก็คือนะครับให้เราเห็นนะครับ ผู้รู้ กับความคิดเนี่ยก็คือสิ่งเดียวกันนะครับ ผู้รู้คิดกับความคิดเนี่ยคือสิ่งเดียวกัน ถ้าไม่มีความคิดขึ้นมาเนี่ย ผู้รู้คิดก็จะมีไม่ได้นะครับเพราะผู้รู้คิดมีมีเพราะมีความคิดขึ้นมาว่ารู้คิดนะครับ เนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของความคิดกำลังซ้อนกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นให้เราเห็นอย่างนี้นะครับถ้าเห็นอย่างนี้แล้วนะครับ วงจร การทำงานทั้งหมดนะครับ เขาจะค่อยๆคลี่คลายกันไปเรื่อยๆคลี่คลายความเห็นผิดนะครับ ดูไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับดูไปอย่างเรื่อยๆนะครับ สภาวะของ การสลายนะครับ ของการตัดสังโยชน์นะครับเกิดขึ้นแค่ชั่วแป๊บเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อการเห็นวงจรนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับก็ดู วงจรตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นั่นแหละครับเพราะฉะนั้น สำคัญก็คือนะครับ ให้เห็นนะครับ ผู้รู้คือสิ่งถูกเห็น ผู้เห็นคือสิ่งถูกสังเกตนะครับเมื่อเห็นอย่างนี้แล้ว นะครับมันจะคลายออกจากการเข้าไปสำคัญมั่นหมายเองเข้าไปยึดเข้าไปครองเองนะครับ สำคัญคือตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้น การปฏิบัตินะครับ การที่จะปล่อยวางนะครับการที่จะเพิกถอนความเห็นผิดก็คือการที่เราเข้าไปเห็นวงจรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้หลักการพิจารณาใดๆทั้งสิ้นนะครับใช้การรู้ใช้การเห็นตามเป็นจริงเลยนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ